สิ่งที่ผู้เล่น Wukong เนี่ยต้องรู้คุณสมบัติของการเล่นลิงเนี่ยมีอะไรบ้าง ต้องดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมีแนวทางการเดินเกม เกมนี้เนี่ยเราเล่นเกมตามทั้งเกม เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเดินเกมยังไง วิธีการออกของยังไง แล้วเราเนี่ยจะมีวิธีการดัก kill หรือว่าการอ่าน map ยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะลองเช็คคุณสมบัติของตัวเองดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะหยิบ Wukong มาเล่นหรือเปล่า ไปดูกันได้ในคลิปเลยนะ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม rov ไปที่โปรไฟล์ แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม rov ได้แล้ว มาครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการ draft ฮีโร่กันก่อนนะ เกมนี้เราจะเล่นลิงนะ แต่เกมนี้ถามว่าเหมาะกับการเล่นลิงไหม ถ้าเราดูจาก draft ฮีโร่ตอนนี้เนี่ย เราไม่ควรหยิบลิงมาแล้วนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเอลสูนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย offlane เขายังไม่ได้เปิดฮีโร่นะ แต่ถ้าเราจะเล่นก็จัดไปนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจมาหาคลิปลิงอยู่แล้วนะ เกมไหนที่เราไม่ควรหยิบลิงมาก็คือง่ายๆเลยนะครับ เกมที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวเปิด map หรือว่าตัวที่มี skill กันกายภาพนะ carry เนี่ยก็จะมีฟีนิกซ์เอลซูแล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ ตัวพวกนี้เนี่ยจะทำให้ลิงเล่นยากนะ ส่วน offlane เนี่ยลิงมันก็ค่อนข้างชนเลนยากนะ เพราะว่าลิง patch นี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันตก meta ไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนะ ส่วนตำแหน่ง mage เนี่ยที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็จะมีลูเมียนะครับที่สามารถเปิดตาเปิด map แล้วก็ขัดจังหวะลิงได้นะไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเล่นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้ rune item พลังแฝงที่ใช้ก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเดินเกมนะ ลิงเนี่ยผมจะออกถุงมือมาสองชิ้นนะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะขึ้นเป็นรองเท้าหลักๆเลยก็คือ ต้นเกมเนี่ยเราจะใช้ถุงมือก่อน สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเจาะก่อนเล็กนะ เดี๋ยวไปอธิบายกันในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการชนเลนเนี่ยลิงเนี่ยแทบจะไม่ชนะ offlane ตัวอื่นๆเลยนะ ตัวที่ลิงชนะเนี่ยมีน้อยมากนะครับสำหรับช่วงเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยเรายอมเขาได้เนี่ยเรายอมไปเลยนะครับ ยิงถ้าฝั่งตรงข้ามเอา execute มาเนี่ยเราไม่ควรไปวัดนะจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตี creep นะครับเราก็พยายามจะลาด creep ก็ถือว่าโอเคอยู่จังหวะนี้ พอเราได้ creep เนี่ยเราก็ออกมาเลยนะ แต่ผมเนี่ยอยากลองนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะมีดวงไหมนะไม่ค่อยคีเลย ตอนนี้เนี่ยเราก็จะซื้อถุงมืออันที่สองนะครับจังหวะนี้ลองวัดดูนะเผื่อว่าจะคีนะครับ แต่ไม่คีเลย จะเห็นว่าเราเนี่ยเกือบตายนะ เมื่อกี้ถ้าผมโดน skill สองของใบจานเนี่ยผมตายเลยนะ แต่ยังดีนะครับที่ไม่โดนนะ ลิงเนี่ยต้นเกมเนี่ยตัวมันค่อนข้างอ่อนนะ ตัวมันเนี่ยจะเก่งช่วงกลางเกมนะครับ ถ้าจะเก่งจริงๆเนี่ยจะไป late game เลยนะ อ่ะตอนนี้เราก็ฟาร์ม creep ไปเหมือนเดิมนะรอป่าอย่างเดียวนะครับ ระหว่างที่ creep ยังไม่มาเนี่ยเราก็ตี creep ป่าไปก่อน เวลาเราเล่นลิงเนี่ยพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยรวยไวที่สุดนะ ที่จริง offlane ทุกตัวถ้าเราเล่นเนี่ยก็คือต้องทำให้รวยนะครับ แต่ลิงเนี่ยต้องรวยเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันใช้ของเยอะนะ อ่ะตอนนี้ป่าเรามาแล้วนะครับ ใบจานมานะ พอเราเห็นเราก็กระโดดเล่นเลย อ่า ตอนนี้เหมือนผมจะตายนะ ผมก็ต้อง ดึงเชิงนิดนึงนะ โอเคเรายังอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีเลือดก็ทำการรีเลือดก่อน ตอนนี้เนี่ยเราก็จะซื้อถุงมือข้างที่สามเลยนะ อ่าจังหวะนี้ creep มาก่อนนะครับ ตอนแรกเราก็จะรีเลือดนะ แต่เราไม่อยากเสีย wave creep นะครับ เราก็เลยยังไม่รีนะ ผมจะ wave creep เลนก่อนนะครับ เพราะว่าคีล่าคนเดียวเนี่ย มันสามารถเอา dark ได้อยู่ละ แล้วก็ไม่มีฝั่งตรงข้ามมาป่วนนะ พอเราเคลียร์ creep เลนเสร็จเนี่ยก็กลับไปรีเลือดก่อนเลย รีเลือดเสร็จก็มารับเลนปกติเลยนะ อ่ายังไง โอเคคลิกแนกมานะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องถอยเลย เดี๋ยวใบจานเนี่ย ulti ชนเราเนี่ยยุ่งเลยนะ อ่า แล้วจังหวะนี้คลิกแนกจะ warp นะ แล้วก็จะเข้าไปป่วนซะหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่กล้าเล่นเยอะนะ เพราะว่าใบจานเนี่ยอยู่แถวนั้นนะ พอเราเห็นว่าเลนบนเนี่ยมี fight นะครับ แล้วก็ warp มาช่วยเพื่อนก่อน ได้ไหมอ่า สรุปเหมือนจะไม่มี fight นะ fight จบไปละ ตอนนี้เราก็ต้องกลับไปรับเลนนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้เจอคลิกแนกลองเล่นหน่อยละกัน อ้าว แล้วคลิกแนกกระโดดมาอย่างนี้ อืมฮึแต่ไม่ได้นะ จังหวะนี้ผมไม่ค่อยกล้าเข้าคลิกแนกสุดนะครับ เพราะว่าใบจานเนี่ยอยู่ตรงกลาง กลัวโดนสวนนะ แต่เป็นทีมเรานะที่เสีย roam ไปนะครับ ไม่คุ้มเลยได้ต่อไหม จังหวะนี้ก็ปล่อยเพื่อนเล่นนะ รอเลี้ยวโอเค ได้รอเลี้ยวมา เอ้า ได้มาหลอดอีกตัวหนึ่ง ถือว่าคุ้มนะครับ เอ้า จังหวะนี้ได้มาสาม kill เลยนะ ใบจานด้วย เราเสียไปสองโอเค ถือว่าคุ้ม
เท่าไหร่ละ
ตอนนี้เนี่ยเราก็รีบหาเงินเลย
ห้าสิบสอง
คลิกแนกมาทางนี้ยังไง โอเค เขายังเบี่ยงขึ้นบนนะ รอดไป ระหว่างนี้ก็ฟาร์มหาเงินเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยเราไปเติมเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ fight เลย ก็ต้องเอาเงินจากเลนอย่างเดียวนะ creep เล็ก creep น้อยเนี่ยเก็บไปให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เลนล่างเนี่ยมาสองตัวนะ ยังไง โอเค โดนลาด creep เล็กด้วยอย่างซวยเลย ไม่เป็นไรครับ ไปเอา creep ป่าเราก็ได้ พยายามแท็กปงแท็กป่าแท็กไปให้หมดอะระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง item กันบ้างนะ จะเห็นว่าของผมเนี่ยออกถุงมือสามชิ้นนะครับ แล้วเราเนี่ยขึ้นเป็นรองเท้าปกติเลยนะสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วเราก็ขึ้นเป็นจอกก่อเลย เพื่อที่เราจะเร่ง damage ต้นเกมให้มันเร็วที่สุดนะ แต่จะเห็นว่าผมเนี่ยตีใบจานไม่เข้าเลยนะครับ ดวงไม่ค่อยมีเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยคีไปทีเดียวเอง สาเหตุหลักๆเนี่ยที่ผมออกจอก่อมาก่อนเนี่ยเพราะว่ารู้สึกมันแรงกว่าเรารีบขึ้นคีนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ต้องพึ่งดวงด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจะออกรองเท้าวิ่งเร็วแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยาก fight นะครับ เราตาม fight เพื่อนไม่ทันก็เลยจะเอารองเท้าวิ่งเร็วเนี่ยเพื่อไปเล่น fight กับเพื่อนนะอ่ะแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนนะเลนบนเนี่ยมี fight นะครับ แล้วก็ warp มาเล่นกับเพื่อนเลย เอลซูเนี่ยฟรีนะ แล้วก็โฟกัสเอลซูเลยนะครับ อืมเกือบไม่ได้นะ ดีเอลสูไม่มี ulti นะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเอลสูมี ulti เนี่ยอาจจะรอดนะจังหวะนี้เนี่ยเราลองเล่นกับคิกแนกดูเผื่อว่าจะไหวนะ แต่ไม่ไหวนะครับ damage เราเนี่ยเหมือนจะไม่พอ ตอนนี้ก็รอเคลียร์ creep ก่อน อือหือแล้วเขาเล่นเราสุดด้วยมาเข้ามาดิ แล้วเหมือนว่าเขาจะกลัวป้อมนะ แต่ตอนนี้ป้อมเราแตกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ creep ก่อน ไม่กล้าเคลียร์หมดนะช็อตนี้เพราะว่ากลัวคิกแนกเนี่ยกระโดดมา ulti นะ เราตายเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่มีดวงเลยนะเกมนี้จังหวะที่เราทุบเอลซูเนี่ยไม่คีสักรอบเลยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นลิงตามผมเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงหน่อยอ่ะแล้วจังหวะนี้รอเลี้ยวเล่นเยอะหรอมาดิอ่าแล้วหลบ ulti ผมได้ด้วยอ่าแต่โดนลุมตายก่อนนะครับยังไงมาหลอดคนเราเยอะกว่า แต่ผมเนี่ยทุบมาหลอดไม่เข้าเลยนะ จังหวะนี้เนี่ยก็ต้องออกก่อนนะครับไม่มีเลือดละก็ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยรับชะตากรรมไป ยังไงอย่ายิงผมนะเอลซูโอเคยังไง ใจแข็งเลยนะช็อตนี้เรียบร้อยครับแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแต่ก็ถือว่าคุ้มนะ เสีย roam ได้ mage นะครับตอนนี้เนี่ยสกอร์เรานำนะแต่ป้อมเราตามนะครับก็คือเกมเนี่ยเป็นรูปแบบเกมตามแล้วนะ โอ้โหโดนเอลสูยิงอีกแล้ว และใน minimap ตอนนี้ใบจานกับคีล่าเหมือนจะมี fight กันนะ อ่าลองไปเล่นกับเพื่อนหน่อยนะครับจังหวะนี้ก็มีแท่นกระโดดก็ไปด้วยความเร็วเลย โอ้โหจังหวะนี้มาสวยนะแต่เอลสูหายตัวโอ้โหแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามสี่ตัว ลองเล่นกับคิกแนกดูไม่คีอีกแล้วนะ ผมพยายามจะแลกคิกแนกนะครับเมื่อกี้แต่ไม่ติดคีเพื่อนเรายังได้อยู่สวยเลย
ชิงแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
ยังไง ได้ต่อไหมโอเคไม่มีอะไรนะตอนนี้เราก็ มาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับอ่าตอนนี้เราก็ได้ดาบคีแล้วนะผมเนี่ยน่าจะทุบคีบ่อยขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีทุบไม่คีเลยเนี่ยก็แย่เกินไปนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ขโมย buff ฟ้าคีล่าเลยนะครับเพราะว่าคีล่าเนี่ยเหมือนจะไม่ได้มาเอา buff ฟ้านะจะเห็นว่าเขาเนี่ยเล่นเลนล่างนะครับแล้วก็เอา buff ฟ้าไปเลย
หกสิบหก
ตอนนี้โอกาสคีผมเนี่ยประมาณหกสิบสองนะครับ ถ้าไม่คีก็เกินไปอ่าแล้วเลนกลางตอนนี้มีไฟนะ ระหว่างนี้เนี่ยเราไปช่วยไม่ได้นะครับเรายังไม่มี ulti นะแล้วก็ฟาร์มหา creep หาเลือดรอนะครับหาจังหวะรอเลย อ่าตอนนี้รอเลี้ยวมาไหมผมรอรอเลี้ยวนะจังหวะนี้ก็โฟกัสรอเลี้ยวเลยนะอือหือแล้วรอเลี้ยว skill สองทันจังหวะนี้โอ้โหแล้วใบจานเอาผมสุดด้วยโอ้โหเหมือนจะไม่รอดนะ ยังไงมาดีลองแรกดูโอเคสวยเลยนะแต่เสียดายจังหวะรอเลี้ยวนะครับรอเลี้ยวเนี่ย skill สองเร็วมากเลยเมื่อกี้เนี่ยถ้าได้รอเลี้ยวเนี่ยจะสวยกว่านี้เยอะเลยอ่าแล้วตอนนี้ตรงเลนกลางคีล่าไปโดนมาหลอดไล่อ่าเรียบร้อยครับตาย อย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ มันยังไม่ถึงสเกลของเรานะครับอ่าคลิกแนกเคลียร์ creep ล่างอย่างนี้ก็หาโอกาสดักเลย ตอนนี้ก็เรียกเพื่อนมานะครับโอเคเหมือนจะได้หรือเปล่า เพื่อนเรามาแล้วนะ ยังไง อืมไม่ถึงนะครับเสียดายจังหวะนี้ถ้าถึงเนี่ยน่าจะได้หรือเปล่า อ่าแล้วเพื่อนเราไล่คิกแนกนะ เราเห็นว่าคิกแนกเนี่ยเหลือเลือดครึ่งหลอดนะครับคิดว่าคิกแนกเนี่ยน่าจะสวนนะแต่จังหวะนี้เนี่ยโดนล่อซื้อไปนะครับเรียบร้อยครับคาดงตีนแล้วตอนนี้โลมเราเหมือนจะไม่รอดด้วยนะโดนลุมแบบนี้ไม่น่าเหลือนะครับ ยังไงโอเคเรียบร้อยครับหายไปอีกสองคิวทีมเราก็ยังคงเกมตามต่อไปนะเราข้ามมาตอนเกิดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่กันสามตัวนะเราก็ลองไปเล่นนะครับจังหวะนี้ก็ลองเช็ค damage ดูหน่อยแต่ฟีนิกซ์เนี่ยเอาสุดนะ พอเราเห็นว่าฟีนิกซ์เอาสุดเราก็โฟกัสมาหลอดนะครับแล้วจังหวะนี้เหมือนผมจะ skill พลาดโอ้โห พลาดเลยครับ อ่าจังหวะนี้ซาต้าบินสวยนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งเกิดมาแท้ๆตายไปได้ไหมเพื่อน ได้ไหมได้คิกเน็กตัวนึงไหม โอเคถือว่าสวยอยู่นะเราได้มาสี่ตายสามถือว่าทำดีครับในรูปแบบเกมตามได้อย่างนี้ตอนนี้เราก็เกิดแล้วก็ฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบ้า fight เกินไปนะ จะเห็นว่าเงินผมเนี่ยอยู่ที่สี่นะครับรู้สึกว่าเริ่มจนละตอนนี้เราก็จะพยายามปลีกตัวออกมาฟาร์มก่อนนะ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ที่จริงมันก็ต้องฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมนะแต่รูปแบบเกมนะครับมันฟาร์มไม่ได้เลยอ่าแล้วตอนนี้ตรงเลนกลางมี fight อีกแล้ว
ผมว่าต้องได้
พอเราเห็นเราก็หาจังหวะเลยนะ รอดูตัวไหนเลือดน้อยนะครับจังหวะนี้ก็โอเคได้ไปหนึ่งตัวแต่จังหวะนี้ผมตั้งใจจะทุบคิกแนกนะแต่ไปทุบคลิปนะครับ แต่ยังดีที่ได้มาหนึ่ง kill แล้วตรงกลางเนี่ยเหมือนว่าเราเล่นต่อไม่ไหวแล้วนะเราไม่มี ulti แล้วนะครับเราก็มาเคลียร์เลนล่างก่อนนะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมารับเลนล่างก่อนนะครับแล้วเราเนี่ยต้องไปกันเลนกลางนะตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราตายสี่ตัวนะครับความหวังก็คือเราเลย
ถามไม่กลับตุย
ฝั่งตรงข้ามน่าจะกลับมาคนนึงนะครับอ่ามาหลอดกลับบ้านนะตรงเลนกลางตอนนี้เห็นอยู่สองคนนะครับจังหวะนี้ก็เราจะเอาคิกแนกนะแต่คิกแนกเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับเราก็เลยเอาเอลสูแทนนะแลกกันไปอ่าถือว่าโอเคอยู่ สวยครับฟินิกมาจังหวะนี้สวยเลยได้มาอีกหนึ่ง kill เสียหนึ่งได้สองนะคุ้มเลยระหว่างที่เราตายเดี๋ยวเรามาดูเพื่อน fight ก่อนใบจานเนี่ยเหมือนจะพยายามลาดมังกรนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับลาดไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามมีคนมาเติมโอเค ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเกมเราเริ่มกลับมาแล้วนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มพลาดกันบ้างแล้วนะครับ
จะไม่กล้าโผล่เพื่อนมันตาย
เวลานี้ก็เป็นเวลาของเรานะฟาร์มนะครับเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็ปาไปสิบสองนาทีแล้วนะ ตรงกลางเนี่ยเราปล่อยให้เพื่อนเล่นนะครับคนเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ชนะก็เยอะกว่านะและใน minimap ตอนนี้เนี่ยคิกแนกเนี่ยเหมือนจะเอียงมาล่างนะครับยังไม่โผล่จาก map นะผมก็เลยไม่กล้าเคลียร์นะ อ่าตอนนี้คิกแนกโผล่กลางแล้วเราก็มาเคลียร์เลย พอเคลียร์เสร็จเนี่ยจะเห็นว่าคิกแนกเนี่ยเริ่มวิ่งมาทางนี้นะเราก็จะมาปิดคิวนะครับ แต่ดูเหมือนเพื่อนเราเนี่ยจะได้ไปนะ อ่าแล้วจังหวะนี้เจอเลเซอร์ของเอลซูแล้วก็ดักรอเลยเผื่อว่าจะมีโอกาสได้ kill นะครับ อ่ารอเลี้ยวมาทางนี้อือหือจังหวะนี้พลาดนะ
โอ้โห รั่วว่ะ
จังหวะนี้เนี่ยผมลังเลด้วยนะครับ ว่าจะเล่นหรือว่า
มาแล้วเพื่อนอย่าเล่นเพื่อน
จะออกนะ เพราะว่ากลัวล้อเลี้ยวเนี่ยล้างทันนะครับ ถ้าล้อเลี้ยวล้างทันเนี่ยเรามีโอกาสตายนะ
ไอ้เชี่ยวอร์มอีกแล้วกู แต่ว่าเราต้องเล่นหนึ่งตัวสองเกมเว้ย
ตอนนี้เพื่อนเอา dark ก็มาช่วยเพื่อนเอา dark หน่อยแล้วกัน
เชื่อ
แล้วใบจานจังหวะนี้เหมือนจะหิว carry เกินไปไหม
ได้ว่ะ
เรียบร้อยครับใบจานเหมือนจะเข้ามาแบบงงๆนะ ตอนนี้เราก็รอ skill cooldown ก่อนนะครับอ่าแล้วล้อเลี้ยวกระโดดเข้าไปแล้วด้วยเราก็หาเล่นเลย แต่ล้อเลี้ยวเนี่ยไม่ตายนะ โอ้โห เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เสียฟรีเลยผม เดี๋ยวเรามาดูคีร่าก่อนอ่าคีร่ามาปิดเอลสูนะ
ใจร้อนอีกแล้ว น่าจะรอว่ะ
ได้เอลสูไปแต่ก็โดนมาหลอดจัดการอยู่ดีนะครับ ก็แลกกันไป ระหว่างที่เราตายก็มาดูฟินิกกันบ้างนะ ฟินิกฉายเดียวนะครับ ยังไงได้มาหลอดไหม
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่เออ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 รอบนี้ก็คุ้มหน่อย
ยังไงเหมือนจะได้นะสวยเลยนะครับจังหวะนี้อ่าแล้วคิกแนกมาแล้วฟินิกเหมือนจะเอาคิกแนกอีกตัวหนึ่ง
เออคุ้มจริงหรือเปล่า
แต่ไม่มี skill เรียบร้อยครับ ถือว่าทำดีนะจังหวะนี้
ค่อนข้างจะแต่ตัวใช่
สองแลกหนึ่งนะครับ ข้ามมาตอนเกิดตัวที่สี่เลยแล้วกันนะครับ เราปล่อย dark เลนบนไปเลยนะเลนล่างเนี่ย creep สูงแล้วนะครับ เลนบนเนี่ยเราปล่อยไปได้เลยตอนนี้
เดี๋ยวเกมหน้าค่อยเอาใหม่ครับทุกคนเกมนี้เราก็ดูเชิงฟอร์เรนไปก่อนไง
มี Dark Slayer ดันละเราก็ไปโฟกัสเลนอื่นเลยนะ creep เล็ก creep น้อยก็ว่ากันไป
เอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนดิ ลิงจ๋อลิงจ๋อ
ตอนนี้เหมือนว่าผมเนี่ยพยายามจะฟาร์มนะครับ
คือแบบ
แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มดีๆสักที
ปรับตัวไม่ทัน
แล้วตอนนี้ใน minimap เนี่ยเอลซูเหมือนจะมาฝั่งนี้นะ เราโฟกัสเอลซูนะครับ แต่จังหวะนี้เห็นเขาตี buff ฟ้าคิดว่าคิกแนกเนี่ยตี buff ฟ้าอยู่นะ แต่ก็เจอใบจ้านนะครับ
เกือบซวยไปทุกคนจังหวะนี้
ยังดีนะที่รอดมาได้นะครับ
ไอ้เชี่ยเข้ามาเจอแต่ตัวตัวถึกๆเว้ย
ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ดาบแดงเลยนะ
นะครับหาดักคงดักคิว
ปกติถ้าเป็น main ลิงแบบช่ำๆโหดๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาจจะได้ดาบแดงไปแล้วนะครับ
จริงๆเนี่ยเวลาเขาเล่นลิงโหดๆนะตอนนี้แม่งต้องได้ดาบแดงนะครับ
เกมนี้เนี่ยเงินผมค่อนข้างช้าเลย
แต่ผมเนี่ยแม่งบ้าไฟไง
อ่าแล้วจังหวะนี้คลิกแนกเคลียร์บนโอเคตอนนี้เราก็ลอง
ไม่ได้ฟาร์มไงเลยเป็นอย่างนี้
หาดักดูนะ เผื่อว่าเราเลี้ยวหรือคลิกแนกจะมานะครับ
ไอ้พวกนั้นก็เดินกันหมด
จะมีตัวมาไหมโอเคคลิกแนกมานะแล้วก็เล่นไป อย่างนี้น่าจะไม่รอดนะครับเลือดเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวนะ
ไม่รอดหรอกรอรอเรียกกูไก่
อ่า เรียบร้อยครับ เราได้คลิกแนกไป ตอนนี้เนี่ยเราสามารถโซโล่คลิกแนกได้แล้วนะ แล้วเราเนี่ยได้ดาบแดงด้วยนะครับ อ่า แล้วตอนนี้เนี่ยคีร่าหนีเอลซูมานะ เราก็รอดักเลยว่าเอลซูเนี่ยจะหิวหรือเปล่า อ่า จังหวะนี้เอลซูหิวนะครับ อ่า
โอ้โหไอ้เชี่ยกูอย่างชอบเลยว่ะ
เอลซูดวงดีมากเลยนะ จังหวะนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนเราทุบร่วงได้นะ
โอ้คนไทยกูกระโดดพุ่มนะแบบหายตัวพอดีอย่างชอบเลย
และ passive เนี่ยหายตัวพอดี
ดวงมึงทำด้วยอะไรวะเอลสู
เกมนี้เนี่ยอะไรอะไรไม่ค่อยเป็นใจให้ผมเลยนะ อ่า ตอนนี้เนี่ย Dark Slayer เกิดแล้วนะครับ คีร่าเนี่ยอยู่เลนบนนะ เราก็มาเล่นเลนล่างก่อนนะครับ รีบฟาร์มหาเกิดเลย ตอน Dark เกิดเนี่ยสำคัญเลยนะ เราต้องมีเกิดนะครับ ตอนนี้ก็พยายามหามุมดักนะ คลิกไหนกับรอเลี้ยวกำลังตายอยู่นะ แล้วก็มาเล่นสูงเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ยมาเหยียบแถบเอลสูนะ
โอ้ยมีแถบอีกไป
ดักไม่ได้นะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่เวลาเราเจอตัวเปิด map เนี่ย เราไม่ควรหยิบลิงมานะ มันจะทำให้เราเนี่ยดักยากนะครับ
เขาเล่นหายตัวนะ
จังหวะนี้ใบจานมาทางนี้ อือหือ เหมือนโฟกัสผมเป็นพิเศษนะ ตอนนี้ก็ต้องออกก่อนนะครับ กลับมาฟาร์มก่อน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีห้าตัวคีร่าเนี่ยทำ wave บนมาละ เราก็ต้องรอ wave บนเข้าก่อนนะ แต่ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะตัดสินใจเปิด dark เลยนะครับ โอเค พอเขาเห็นว่าทีมเราเนี่ยมากันนะ เขาก็ไม่เอาสุดนะ ตอนนี้ก็หามุมนะครับ หาตัวหลุดก่อน อ่า ตอนนี้จะเห็นว่าใน minimap เนี่ยเอลสูมาแล้วนะ ตอนนี้ก็พยายามโฟกัสครับ รอเลยอย่างนี้ โอเค combo เดียวหายเลยนะ แต่ตรงเลนล่างเพื่อนเราเหมือนจะแพ้ fight หรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยครับ คีล่าโดน solo queue แล้วเลนล่างแล้วเนี่ยแพ้ fight นะ คนเราเยอะกว่าแต่ผมก็งงว่าเขาแพ้ได้ไงนะครับ ตอนนี้เราก็มากันบ้านก่อนนะ รอดูว่าคิกแนกเนี่ยจะพยายามจบหรือเปล่านะ เราก็รอนะครับ อ่า พอได้ระยะเราก็เข้าไปเล่น combo เลย อ่า คิกแนกมีตายเกิดนะ ยังไงคิกแนกไม่น่ารอดหรือเปล่า โอเค สวยครับ ได้คิกแนกไป fight นี้เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลยนะ เราเสียป้อมกลางไปนะครับ แต่ถ้าเรามองในมุมที่ดีเนี่ยเราก็ได้ตายเกิดคิกแนกไปนะ
เมื่อกี้ผมไปโดนอะไรวะผมเก็บไปสอง ที่ผมไปโดนอะไรอะผมเก็บไปสองนะเกมเนี่ยช็อตเนี้ย
อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการดัน wave ก่อนนะครับ wave ไหนตกเนี่ยเราก็ดัน wave นั้นไปเลย อ่า ตอนนี้เราเลี้ยวเนี่ยดันเลนขวานะ ตอนนี้ผมได้ตายเกิดแล้วนะครับ ต่อไปก็หาตังค์ซื้อเคียวเลย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเกิดก่อนนะ เราก็ต้องระวังนะครับ หามุมดักตัวหลุดๆนะ ยังไงเราเลี้ยว โอ้โห แต่จังหวะนี้เจอแท็บก่อนนะครับ ต้องรีบโดดออกมา โชคดีนะที่ผมไม่ยืนรอนะครับ เมื่อกี้ถ้ายืนรอเนี่ยโดนมาหลอดช็อคใส่หน้าแน่นอนนะ แล้วจังหวะนี้เจอรอเลี้ยวนะ ผมก็ลองเล่นดูนะครับ ลองทดสอบ damage นะ แต่ก็ไม่ตายนะครับ ได้แค่ครึ่งหลอด สาเหตุที่ผมกล้าเล่นเนี่ย เรามีตายเกิดด้วยนะครับ มีตายเกิดมี flick ด้วยนะ โอกาสรอดเนี่ยมันก็มีนะครับ แต่โอกาสตายก็มีเมื่อกี้ อ่า ตอนนี้เพื่อนเราเล่นกันตรงเลนกลางนะ ที่จริงเนี่ยต้องไปทำ wave บนนะครับ แต่ผมเนี่ยกลัวเพื่อน fight นะ เราก็เลยมาเล่นตรงกลางก่อนนะครับ แล้วเพื่อนเราเนี่ยก็ fight จริงๆด้วย ตอนนี้ผมเคลียร์กลางก่อนนะ เผื่อว่าทีมเราจะ fight แพ้นะครับ ยังไงคิกแนกอยู่ตรงนู้น แต่จังหวะนี้มีตัวเดินมาโอเค ได้เอลสูไปแล้วเราเลี้ยวกดแข็งถือว่าคุ้มนะช็อตนี้
มันมีแท็บมาดิประเด็นนะ
ยังไงคีล่า เรารอดักรอเลี้ยวนะ รอเลี้ยวมาไหม โอ้โห แต่จังหวะนี้ใบจานชนผม แต่เราออกไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ส่วนไปเลย อ่า ยังไงดึงให้เพื่อนหน่อย อ่า มีเคียวเราก็เล่นไปนะ combo หมดก็ออกครับ ถือว่าคุ้มเลย สวยเลยนะ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะครับ รอเลี้ยวอยู่ขวา ตอนนี้ผมก็หาเลือดก่อน เอาให้เลือดเต็มก่อนนะ อ่า พอเลือดเราเต็มแล้วเนี่ย เราก็ไปเล่นตรง Dark Slayer นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีแท็บนะ ผมคิดว่าลอเลี้ยวเนี่ยน่าจะมานะครับ เพราะว่าลอเลี้ยวเนี่ยไม่ได้โผล่กลางนะ จังหวะนี้ก็วัดใจนะว่าลอเลี้ยวเนี่ยจะมาหรือเปล่า อ่า แล้วลอเลี้ยวมาจริงด้วย โอ้โห ลอเลี้ยว ulti ลำก็ต้องออกก่อนนะ คีล่ารอดไหมโอเคเราเลี้ยวกระโดดไปแล้วนะครับเราก็กลับมาเล่นเลย อ่าตอนนี้เราก็ได้ล้อเลี้ยวมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เหมือนจะไม่ไหวนะเพราะว่าตอนนี้ป่าเขาเกิดแล้วนะครับเราก็ติ๊กถอยก่อน เลือดไม่พร้อมด้วยนะเกมนี้เนี่ยปาไปสิบเก้านาทีแล้วนะครับค่อนข้างตึงเลยแล้วตอนนี้เหมือน roam เรากับ carry เนี่ยเปิดได้อยู่นะ ขีลาเรียกรวมนะจังหวะนี้เนี่ยผมไม่ได้โฟกัส dark เลยนะครับเราพยายามทำเลนให้สูงๆเรียกความสนใจก่อนนะ อ่าจังหวะนี้เจอแสงเอลซูโอเคเพื่อนเราได้ dark ไปละสวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอดูนะจะมีตัวอะไรหลุดบ้างนะครับ มีไหมเอลซูอยู่ตรง buff เราก็เข้ามาหามุมดักแต่เจอคิกแนกก่อน
เกือบสวย
ไม่ได้แล้วนะอย่างนี้เนี่ยก็ต้องไปด้านล่างนะครับอ่าคิกแนกอยู่ตรงพุ่มนี้เราเห็นแล้ว
ต่ออะไรดีวะเนี่ย
ไม่ค่อยกล้าเข้าไปนะกลัวโดนเปิดก่อนนะครับจังหวะนี้ แต่ตรงกลางเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเพื่อนมีไฟนะแต่เราก็รอคิกแนกนะครับ คิกแนกเนี่ยไม่โผล่ตัวนะผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไป จังหวะนี้ก็เปลี่ยนมุมดักเลยนะครับเมื่อกี้เอลสู ulti ออกขวานะเผื่อว่าจะเจอเอลสูนะครับ
คิงแม็กอยู่ตรงนี้เปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่า
แต่คิกแนกเนี่ยไม่โผล่นะ
เดี๋ยวไป
โอเคคิกแนกโผล่ตรงกลางแล้วนะครับ อ่ามาไหม โอเคคิกแนกไม่มานะเมื่อกี้ถ้ามาเนี่ยโดนเราทุบแน่ ตอนนี้ก็ทำ wave ขวาก่อนนะ wave บนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ wave ล่างเนี่ยก็เริ่มทยอยมาละแต่ตอนนี้ wave กลางกำลังเข้านะแล้วก็ไป พยายามหาคุมตรงกลางก่อน
แม่งแฟดถึงบ้านเลย
wave เราเข้าสวยเลยนะจังหวะนี้เข้าพร้อมกันสามทางเลยนะครับตอนนี้รอดูจะมีตัวอะไรเคลียร์ฝั่งขวานะโอเคแล้วเอลซูเคลียร์ขวาอย่างนี้ไม่น่ารอดนะเรียบร้อยครับ combo เดียวหายเลยเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นคิกเน็กหรือว่าเอลซูเคลียร์เนี่ยโดนเราแน่นอนนะครับตัวบางๆตอนนี้เนี่ยเพื่อนเรา fight lane บนนะครับแต่ skill เราเนี่ยยังไม่พร้อมเนาะผมก็เคลียร์ตรงกลางเพื่อให้ creep เดินมาก่อน แล้วเพื่อนเราเนี่ยยื้อกันนานมากนะครับเราก็รอ ulti อยู่ พอ ulti ใกล้จะมาเนี่ยเราก็หาโอกาสเล่นเลย อ่ายังไงโอเคสวยเลยนะทุบไปสามตัวเรียบร้อยเลยครับจบเกมเกมนี้เนี่ยก็ปาไปยี่สิบเอ็ดนาทีเลยนะครับค่อนข้างตึงนะก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่น Wukong offlane นะหลักๆเนี่ยเวลาเราจะเล่นลิงเนี่ยเราต้องทำใจเรื่องคีไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างพึ่งดวงนะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเราต้องใจเย็นนะครับส่วนอย่างที่สามเนี่ยเราต้องหาเงินเก่งๆนะถ้าเราหาเงินไม่เก่งเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นลิงเลยนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยต้นเกมก็อ่อนกลางเกมก็ไม่ได้เก่งเวอร์นะครับแล้วก็ต้องใช้ของเยอะมากๆเลยนะกว่ามันเนี่ยจะเก่งนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราต้องดักเป็นหรือว่าอ่านการเดินเกมของฝั่งตรงข้ามให้เป็นนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไปตรงไหนจะเดินทิศทางไหนเราต้องดู minimap บ่อยๆหน่อยนะเราจะได้ดักได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ